สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนอบจเชียงรายเช่นเดิมนะคะวันนี้ทากันซึมดาดฟ้านะคะ ใช้โพลียูรีเทนสูตรน้ำนะคะ อายุการใช้งานประมาณ สิบ ปี แล้วก็ก่อนทาน้ำยาเนี่ยเราก็จะทำการเตรียมผิวขัดพื้นทำความสะอาด แล้วก็ซ่อมรอยแตกร้าวทั้งหมด โดยใช้อีพ็อกซี่แล้วก็ พี ยู ซีแลนนะคะ เป็นตัวเก็บตัวประสานคอนกรีตนะคะ ก่อนที่จะทาน้ำยา ก็เวลาทาน้ำยาก็รองพื้นหนึ่งรอบ แล้วก็สีจริงประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ แล้วก็ส่วนตะข่ายไฟเบอร์เนี่ยเราจะใส่ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะคะ แล้วแต่สเปค หรือว่าความต้องการของลูกค้า แล้วก็ความยากง่ายในการทำงานอีกทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทาไปแล้วนะคะ ประมาณสามตึก ก็มีทั้งหมดแปดตึกนะคะ ติดตามผลงานกันต่อไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ